นี่ครับ สมัครก้อยเนื้อครับ บ้านไอ้บนครับ ไปย่างไปย่างมาอยู่ลบหน้าลบครับคนดังครับจังซี่แหละครับ <laughs> บ่นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แต่ครั้งนี้ก็คงจะอีกสักพัก
อยู่บ้าน
ครับใช่
บ้านพี่ชายครับ
ครับผม
บ่แม่นบ้านเมียบ้านเมีย
บ้านเมียบ่ครับ
ครับ
โอ้บ้านเพิ่นอยู่เซี่ยงไฮ้ครับ <laughs> ไอ้ซื้อมาเคียงไหนไอ้คือสดดีใช่ป่ะ
เคียง
ได้บัง
ตลาด
โอ้ตลาดเขามาว่างแล้ว
มาละวางแล้ว
อ๋อครับซื้อมาจากตลาดเพิ่นมา เก็ดแก้วคมครับ
นาย ออน ทัวร์หล่อมากเลยวันนี้
ครับ มาแล้วครับพายุใกล้กับมาอุดหนุนเบียร์ครับ เอายังไงน้ำปลา
กรรมวิธีเดียว จะข้าวสิเป็นเจียวขมที่สุดในโลกครับผมถึงย่างเดาครับ เบิ่งเลยครับผม
ผมลืมย่างเดา
ผมถึงย่างเดาครับเนี่ยผมสิทายให้เบิ่งครับ
บีแท้ไว้ <coughs> โอ้มันก็คมอีแล้วไอ้เสียแบบนั้นว่าก็ตาฟางเลยเนาะมันไม่นุ่ง
ผมถึงย่างเดาครับ
ฟัง
ส่วนขันยายมีวะ ได้3คลิปก็เลยเศร้า
เห็นแต่อันตันกับใครนะอีกคนนึงวะ
แมนครับผม
แมนไอ้คนที่
ตัวสูง
อ่ะฮะ
ใส่แว่นตา
ใช่ใช่ใช่
<coughs> น้ำปลา
รับครับ
<coughs> ผมรับพอ แถมสอนผมตัวนี้
ปาด
จุ
ใส่เบอร์เลย
บ่ <laughs> ใส่ไปเลย ดูอย่างเดียวครับนี่ มันอาจจะซ้ำคลิปเก่าครับแต่ว่าคนเฮ็ดบ่คือกันครับคนละคนครับสูตรไผสูตรมันครับ
อันนี้ แตะกอนนั่นกินตะค่าโค้งปานนี้กินข้าเขียง
ค่าเขียง
ใส่เบอร์เลยครับ
<laughs> พอละ
อยู่อีสานใส่เบอร์เลยอยู่อีสาน
โอ้ปวดปวด แม่นเนี่ยอัน
ตัดผมคำพวกจะมาก่อน
เอาคือตัดดูเลยเอาเลยครับเอาเลย
ข้างหน้าครับ
แทนะเอา อันนี้แฟนคลับเป็นมายามครับวันนี้ ก็เลยเห็นลองซิมจูเนื้อครับ
ทำยังไงลูก
จะได้บ่ขมปานใดเนาะ โอ้เยี่ยมเลย ไม่คำเข้าตุ้ยใช่ไหม จะเพิ่งเปิดร้ายห่วยให้ได้จัก10 นาทีก่อน <laughs>
เอ๊ะมันคือบ่ออกเสียงว่ะ
พี่ครับ สำหรับไอ้บนต้องมีผักจังซี่
ร้อน
มาแม่น็อตใส่ไร
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาแม่มากินข้าวก่อนนี่
ครับไป
ปั่นห้องทองไว้
ครับผม
ตกเย็นมามันบ่ได้
บ่ได้กินซ้ำ เมื่อคืนก็บ่ได้กินข้าวเมื่อคืน
กินข้าวครับวันนี้ครับ กินข้าวครับ
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวครับผม
ครับ
จุแล้วก็ใส่ข้าวพร้อมครับผม
ข้าวแล้ว นั่น
โอ้ยแซ่บครับ แซ่บ
โอ้ย รายการ กินกันแท่น้ำก่อน
ผักริ้ว
โอ้ผักขี้ริ้วผักขี้ริ้ว ผักขี้ริ้วครับ โอ้มือทางเทียงปันไหนวะ ครับขออนุญาต เราก่อนมาเลย ไม่อ่านมึงกินแล้วบ่
จุครับ มา ครับใส่ผักละลาย
นั่น
เด้อ ใส่ผักละลายครับมาที่นี่ สุดแก้ว คันธนาครับ
คันแทนา
ครับ ม่วนเขาครับผักมาที่นี่
ไม่น็อตใส่ไร น็อตใส่ไร
บ่กินดิบ
บ่กินเดียว
เบิดเท่านั้นบ่มีทีบ
ท่านเสียบดอก
กินตามก่อน
รออันรอเน็ตมาก่อน
โอ้ มันรอไง ตามครับ
เอาครับมาที่นี่นะเอาตัวลองซิมมือดู
นี่ครับเผ็ดบ่พอ
ครับแฟนคลับนาย ออนทัวร์ครับ มามือนี้โอ้ใส่การเลยครับ ซีมครับ
ยาวเลย
ครับ
คำขอพี่บุญครับมื้อนี้ เฮ้ย จะแสบขนาด เฮ้ย ขายอะไรคือน้ำปานะครับ <laughs> ขายอะไรคือน้ำปานะ กินก้อยกินยังขายอะไรคือน้ำปานะครับ ครับ บรรยากาศงานสามไซครับมื้อนี้ มื้อที่สี่
ใส่ลิ้นสุกเลยว่ะ ลิ้น
ไปนะกินเราไล
เราเบียร์หลายคน
เปล่า
ว่ามันกินเข้าไปไม่แสบเลยมันสิเหยียบอันยำลิ้นของ
บรรยากาศครับพอได้ทั่วไหมครับคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหัวมัวก่อน7 นาทีพอแล้วแฟนคลับมายามครับมื้อนี้ ในจูเนื้อเลยครับ จูเนื้อเลย